หิวข้าวพี่น้อง อันนี้อย่างวะ มะละกอ เจ็บ เจ็บแพงนี้ โอ้ย มะละกอเจ๊เหลียว เนาะกรรไกรไปใส่หมด สิแซ่ แล้วก็สิตำ คุณอย่าคิดว่าแค่นี้มันจะน้อยนะ คุณกินไม่พอโอ้กินไม่หมดนั่นเอง พอมันอืดพอมัน อืดขึ้นมา กินว่าเบิดได้ซ้ำนั่น ถุงนี้ก็จะเก็บค่ะ วางไว้แถวนี้แหละ ก็จะตำ โคเกะเอื้อยนี่แหละนะจ๊ะ หากระเทียมก่อนจ้า ใส่แบบ ปกแกะแกะแล้วมันบ่หอมพี่น้องพอกระเทียมไง ปรุงเครื่องก่อนเตรียมแล้วจ้าเตรียมตำแล้วจ้านี่ น้ำตาลปี๊บ กระเทียมแล้วก็ผงนัวนะจ๊ะ ส่วนข้าวก็หุงรอเส้นค่ะ ไม่ได้กินข้าวเจ้าหุงหม้อ นี่ กำลังเดือดบอกๆเนาะเดี๋ยวก็จะเจียวไข่นะจ๊ะ ใส่อะไรต่อ ใส่มะนาวสิจ๊ะ คลิปนี้เราจะรีวิวมะละกอดิบให้ดู ตากแห้งมาแล้วจะอร่อยไหม ใส่เอาความหอม แต่เราต้องบีบเอาน้ำมันด้วยถ้าตำแบบเขาตำโซ่น่ะไม่น้อยวะ ไม่อร่อยหรอก ในความคิดนะเพราะว่าคุณไม่ได้บีบมะนาวมันจะเปรี้ยวยังไง คุณเอาใส่ลงไปในโคกคุณก็ยั่วยั่วมันซื่อๆเนาะคุณไม่ได้บีบ อันนั้นตำเอาสวย ความเปรี้ยวมันไม่ได้มันต้องแบบนี้ ล้างมือก่อนนะคะ ใส่มะเขือเทศเราลงไป เออเออ หั่นนิ้วเจ้าของติ น้ำปลา น้ำปลาแดก กระปุกโตของเรา ดูน้ำปลาแดกไม่เย็นหน่อยเด้อความข้นนี่ ดูความข้นของคอยสก่อน ยั่วมาค่ะยั่วยั่ว นี่ไง เราก็จะเอา สากเราบี้บี้ ขอบคุณผู้สนับสนุนครกนะคะ สากมันมีมาอยู่แต่ว่ามันบ่สะใจแม่น้อยเนาะมันเป็นน้อยๆเนี่ย แล้วเราก็จะ ตุเรตุเรซิม อืม ใส่เส้นเล็กจ้ะ เห็นไหม ใส่มะละกอลงไปแล้วนี่เห็นไหมเราแช่ไว้แล้วก็มาใส่ ไม่หน่อยแช่บ่โดนเลยค่ะหานาที เพราะว่า ความความระยะเวลาในการแช่นะจ๊ะ มันอยู่ที่พี่น้องด้วยจ้ะว่า ย่ำมาเส้นหน่อยเส้นใหญ่ซ้ำใดเนาะเนี่ย เราก็ได้มะละกอ ส้มตำมะละกอจากเส้นแห้งแซ่บชั่วไม่มั่วนิ่มแล้วขอบอกนะคะกรอบกรอบกว่าเรา เอ่อตำมะละกอสดนะจ๊ะ อย่าฝ่าวเสือถ้าบ่ลองอย่าฝ่าวเสือต้องลองซะก่อนแล้วค่อยเชื่อนะไปแล้วจ้า นี่ละจ้า ส้มตำมะละกอเส้นแห้งออกมานี่จะกรอบมากนี่จ้ะ ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรเลยนะฟังเสียงนะ อืมกรอบจ้า